สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยรับทรัพย์ ท่านที่เกิดปีวอก เปิดดวงประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดในปีวอกค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่ง Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ สำหรับท่านที่เกิดปีวอกนะคะ การลงทุนมีเกณฑ์รวยรับทรัพย์ การทำงานเรียกได้ว่าฟ้าเปิดแล้ว ส่วนเรื่องการเงินเตรียมตัวรวยได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ จะมีโชคเข้ามาจากหลากหลายช่องทางในเดือนมีนาคมนี้ เงินจะเยอะเป็นพิเศษ ทั้งจากการทำงานและจากการเสี่ยงโชค ทั้งที่มีเกณฑ์ได้ของขวัญของมีค่าจากผู้ใหญ่ หรือว่ามีเกณฑ์ได้รับมรดกตกทอดด้วยค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของการทำงานนะคะ จะทำงานอะไรไม่ว่างานใหญ่งานเล็ก จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ตลอด รวมทั้งหัวหน้างาน บอสใหญ่ จะมองเห็นผลงาน ดังนั้นคนเกิดปีวอกต้องพัฒนาตัวเอง เรียนรู้ให้มากๆ จะทำให้ประสบความสำเร็จในงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ในเรื่องราวของการลงทุนนะคะ ให้มีสติ มีกลยุทธ์ลงทุน รับรองว่ารวยแน่นอนค่ะ ในเดือนมีนาคมนี้สามารถลงทุนเสี่ยงๆได้ทุกผลิตภัณฑ์ทางการเงิน มีเกณฑ์ได้รับผลตอบแทนที่ดี ไม่ว่าจะเป็นหุ้น Warrant ดี ดับเบิลยู ที เอฟ อี เอ็กซ์ หรือ คริปโตเคอเรนซี เป็นต้นนะคะ สำหรับเรื่องราวที่ต้องขอเตือนให้ระมัดระวังหน่อยก็คือ ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูด และการอ่อนน้อมถ่อมตน ยังเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะ มาส่งท้ายกันที่เคล็ดลับเสริมดวงกันหน่อยนะคะ แนะนำให้ท่านที่เกิดปีวอก ให้หาโอกาสหาเวลาไปไหว้พระพุทธเจ้าสามพระองค์ หรือที่ ภาษาจีนเรียกกันว่าซัมปอฮุกโจ้ที่วัดจีน ศาลเจ้าได้ทั่วประเทศเลยค่ะ จะเป็นการช่วยเสริมดวงชะตาของท่านที่เกิดปีวอกได้เป็นอย่างดีในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดในปีวอกค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ